ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึง NEYMAR เวอร์ชันแจกฟรีทุกคนหรือว่า NEYMAR JR New Journey นะครับที่มีการแจกฟรีไปล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับก็ทำการสอนอัพค่าพลังให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็จะมีการอัพยังไงกันบ้างในการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก็ อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้นะครับทุกคนใครที่ล็อกอินเข้าเกมทุกคนหรือว่าล็อกอินเข้าไปในตัวเกมนะครับก็จะได้รับฟรีทันทีในส่วนของ NEYMAR JR นั่นเองนะครับก็เรามาทำการกดรับกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเงียบคน NEYMAR New Journey นั่นเองนะครับ ก็มาทำการกดรับกันเลยทุกคนก็มีใครรับกันแล้วบ้าง หรือว่าลองเล่นกันแล้วบ้างรู้สึกยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาเลยทุกคนนี่เลยนะครับ NEYMAR JR New Journey ทุกคนเป็นสีเสื้อใหม่ของอันฮิลานอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าในรูปภาพหรือว่าในตัวเกมนะครับก็จะเป็นสีเสื้อของ eFootball นั่นเองนะครับทุกคน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นทุกคนรับมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เรามาดูในส่วนของแนวทางการอัพค่าพลังกันบ้างแล้วกันนะครับว่าจะอัพยังไงกันบ้างให้ได้ค่าพลังที่สูงที่สุดหรือโหดที่สุดทุกคนก็มาเริ่มกันที่ในส่วนของการอัพเลเวลให้ตันกันก่อนนะครับ ก็อัพไปทุกคนอัพไปให้สุดนะครับอัพเลเวลไปให้ตันทุกคนบอกเลยว่าไอเทมอัพเลเวลผมน้อยมากๆนะครับก็สำหรับ NEYMAR ทุกคนเลเวลอยู่ที่ ยี่สิบห้าเลเวลนะครับก็อัพไปให้ตันเลยทุกคนเลยก็กดยืนยันไปเลยนะครับ ประมาณนี้ทุกคน และจากนั้นนะครับทุกคนหรือว่าแค่นั้นยังไม่พอนะครับเรามาดูในส่วนของวิธีการอัพค่าพลังกันบ้างแล้วกันนะครับว่าต้องอัพยังไงอัพตรงไหนกันบ้างทุกคนก็เข้ามาที่ Player Position ครับทุกคนนี่เลยนะครับ ก็สำหรับ NEYMAR JR ทุกคนเริ่มที่อันแรกนะครับอัพไปแปดครับทุกคน นี่เลยครับผมเรียงลงมาเลยนะครับอันแรกแปดนะครับก็อัพไปเลยทุกคนเลยก็ต่อมาอันที่สองนะครับอัพเพิ่มไปอีกสี่ครับคนที่รูปลูกบอลทุกคนอัพสี่นะครับแล้วก็รูปกลวยนะครับอัพไปอีกเจ็ดครับทุกคนตามนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับอัพเพิ่มไปอีกแปดครับทุกคน แล้วก็ปิดท้ายอันสุดท้ายเป็นรองเท้าสตั๊ดอัพไปเจ็ดนั่นเองนะครับทุกคนตามนี้เลยนะครับ ก็อัพไปให้สุดนะครับมันก็จะลงล็อกพอดีครับทุกคนก็คืออัพตามนี้ได้เลยนะครับแปด สี่ เจ็ด แปด เจ็ดนั่นเองนะทุกคนก็อัพตามนี้กันได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับแล้วก็รายละเอียดค่าพลังก็ประมาณนี้นะครับ กดยืนยันหรือ confirm ไปเลยทุกคนก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ NEYMAR JR เวอร์ชันแจกฟรีล่าสุดนะทุกคนก็ มาลองลงทีมกันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนเปลี่ยนกับ Epic ไปเลยนะครับ ก็ NEYMAR JR เวอร์ชันนี้นะครับสามารถเล่นได้หรือว่าถนัดถึง สี่ ตำแหน่งเลยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายวิงแบ็กฝั่งซ้ายทุกคนกองหน้าตัวต่ำและก็กองกลางตัวรุกนั่นเองนะครับ ก็คือ แอล เอ็ม เอฟ ก็ทุกคน แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับแล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ ปิดท้ายด้วย เอส เอส นั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับ NEYMAR เวอร์ชันแจกฟรีนะครับก็มีใครชอบกันบ้าง หรือว่ารู้สึกยังไงกันบ้างกับ NEYMAR เวอร์ชันนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ใครที่ รับฟรีแล้วคุณก็อย่าลืมอัพตามที่ผมได้เรียงไปให้ชมเมื่อกี้ได้เลยนะครับ จะได้ค่าพลังที่สูงที่สุดและก็โหดที่สุดอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับ NEYMAR JR New Journey นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนอย่าลืมล็อกอินเข้าไปรับฟรีกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ NEYMAR เวอร์ชันแจกฟรีนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครที่ดูไม่ทันครับทุกคนก็สามารถดูตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับแนวทางการอัพค่าพลังนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.